มันจะคล้ายๆกระเจี๊ยบแต่ว่า
บ่ครับ
เหลือสองขวดในตู้เย็น แซ่บบอก
อืม อืม
แซ่บ
เฮ็ดให้กระซุ่มกระซวยแหม บ้าครับ
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานบ้านนาครับเบาเอ <laughs> ครับเมื่อนี้เบาเอมาหอดโคกหนองนาแล้ว มาเป็นมือเป็นมือทำงานของบ่าวนิพนธ์คำตะกามาซอยบ่าวนิพนธ์คำตะกาทำไฟนะครับ ซึ่งบ่าวนิพนธ์ได้ทิ้งห้างไว้หลายมือแล้วนะครับวันนี้เบาเอมาหอดแล้วก็สิมีคู่หูได้บัดทีนี้ในการทำงาน ซึ่งในการกลับมาของเบาเอในรอบนี้สิเฮ็ดบ้านหลังนี้ให้เรียบร้อย
ครับ
ซึ่งบ่าวนิพนธ์อยู่คนเดียวก็เหงา ถ้ามีบ่าวเอมาเป็นแรงเชียร์แรงใจมาเป็นแรงใจนี่บ่าวนิพนธ์ก็จะมีแห้งสู่ได้
ครับ
มีแห้งในการทำงานได้
ครับ
ฉะนั้นบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างบ่าวเอ
<laughs>
ไปเบิ่งข้างในก่อน
ไปให้อาพาไปเบิ่งนะครับ
ครับผม
พอดีนะครับ เสร็จภารกิจทางบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับก็ได้ประสบการณ์จากทางโคกหนองนานะครับ ไปเฮ็ดบ้านในฝันของน้องอีฟกะโอ้นะครับ ได้ประสบการณ์เรียนรู้หลายอย่าง เคลียร์ภารกิจทางบ้านเจ้าของให้มันเสร็จแล้วก็มาดำเนินรายการต่อ
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ยนะครับบ่าวเอกับนิพนธ์สองคนมีคนเห็ด
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นสองพลังบวกที่มีความมุ่งมั่น
ครับ
มีความตั้งใจในการสร้างบ้าน
ครับ
และบ่เอาค่าตัวพร้อม นี่คือบ่าวเอ
ครับ ครับผม
ฉะนั้นหาคนแบบบ่าวเอนี้ไม่มีอีกแล้วในโลกนี้เฮ็ดงานบ่เอาค่าตัวบ่เอาค่าจ้างรางวัล
ครับ แม่น
นะครับมาที่นี่สิกลับมาเฮ็ดไฟซอยบ่าวนิพนธ์อีก
ครับ
และสิมาสร้างฝันหลังนี้ให้เรียบร้อย
ครับ
เห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับ คนที่มีไมตรีจิตคือบ่าวเอทีมงานบ้านนานะครับ ไปหามาหมดท่านผู้ชมครับในโลกนี้นะครับ ผมว่าบ่มีครับ
ครับ
นะครับ มาบ่คิดค่าตัวบ่คิดค่าแรงบ่คิดเงิน แถมเอาของมาฝากเอาของมาให้กินน้ำ
ครับ
นะครับ นี่คือบ่าวเอทีมงานบ้านนาครับท่านผู้ชมครับเอาเบิ่งบรรยากาศรอบๆไป
ฮักแพงกันครับอาครับ
ครับเรื่องกัน
คือคืออาคือกันครับ แม่นอามานะครับ อาก็บ่ได้ว่าบ่ได้จับได้บายหยังซอยเนาะอาเนาะอาอาเข้ามาให้กำลังใจทีมงานเฮาก็ดีใจเลยครับ
ครับ แม่นครับมาเบิ่ง
รู้สึกว่ามีพลังมีอิหยังมาเติมเต็มซอยพร้อม
มาเบิ่งซอยกันครับ
นะครับ
มาให้กำลังใจ
แม่น
อันนี้เฮ็ดหยังบ่เป็นอีเรียน
ครับ
แต่มาให้กำลังใจบ่าวเอ
แม่นครับ
ให้ให้กำลังใจบ่าวนิพนธ์ให้กำลังใจสุคนที่มาสร้างฝันสร้างเฮือน
ครับ
สร้างห้างของบ่าวนิพนธ์คำตะกา
ครับ
ซึ่งแล้วไปหลังนึงเนาะบ่าวเอเนาะเหลือหลังนี้ยังบ่ทันแล้วนะครับ
ครับเสร็จหลังนึงแล้ว หลังนี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปีใหม่พอดี
ครับ
นะครับ ระยะทางก็หกเดือนมันก็คือจังนั่นแหละครับก้าวช้าๆแต่มั่นคงครับอาครับ
ครับ
ถ้าเราจ้างช่างเลยเราก็บ่มีทรัพยากรตรงนั้น
ครับ
บอกได้เลยว่าตอนนี้โครงสร้างทุกสิ่งอย่างเนี่ยครับ
ครับ
ประหยัดทรัพยากรไปประมาณแสนกว่าบาทถึงสองแสนนั่นก็คือประหยัดค่าสร้าง
ครับ
นะครับ งานเชื่อมโลหะนี่มันบ่แม่นว่างานที่ถูกเด้ครับ
ครับ แม่น
เป็นเป็น ค่าจ้างที่แพงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับการเชื่อมนาเนาะ
แมนแมนแมน และเป็นงานที่ปราณีตเป็นงานที่ละเอียดอ่อนที่สุดเลยครับคืองานเชื่อม
ปานี่ แต่ว่าถ้าหากถ้าหากเขาจ้างสร้างมันก็สิบ่ได้ดังใจเขาเด้ครับ
ครับแมน
แตะไว้นะจุดสองจุดแตะไว้แตะไว้บาไว้นะครับนั่นก็คือบ่ได้ว่าดอกอันนั้นก็คือพี่น้องเขาแต่ว่าถ้าเขาเฮ็ดเอง
ครับ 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 ครับ
เขาสิได้ตามใจมักนะครับบ่เฮ็ดให้ฟิวจักฮู้ก็ได้ฮู้สิเสื่อมแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ แต่ว่าที่สำคัญท่านผู้ชมครับ เบาเอกลับมานี่คือคักเลยครับ
<laughs>
คันเบาเอบ่อยู่นี่เงียบเหงาอีหลีครับ
แม่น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 เนาะอ่ะเนาะ
ครับเออวันนี้เบาเอมานี่คึกคักนะครับ
ครับ
แล้วทีมงานต่างๆที่เขามาเยี่ยมชม โคกหนองนาก็คือขึ้นนะครับ
ครับ
พอถ้าขาดเบาเอไปก็คือขาด อีหยังสักอย่างไปนะครับ
แม่นแม่นแม่นอ่ะครับรู้สึกว่าเงาเงา
โดยเฉพาะบริพลกัตการนี่เงามาหาบริพลก็บ่คือเบาเออยู่เด้
<laughs> บ่ได้ยิ้มในหัวนะครับเนาะ
<laughs> เออบ่ได้ยิ้มเลยหัว
นะครับช่วงที่บ่าวเอกอะกลับไปเคลียร์ภารกิจทางบ้านนะครับบ่ว่าสิเป็นอาชีพของเจ้าของนั่นก็คือเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันนะครับหนึ่งไปขุดมันซอยแม่พี่น้องเขาก็ได้เบิ่งการอัปเดตของบ่าวเอกอยู่แล้วแล้วก็สองก็คือการใส่ปุ๋ยพี่น้องก็เห็นอยู่แล้วนะครับในช่วงฤดู ฝนนะครับถ้าถ้าบ่มีฝนเลยเขาก็สิใส่ปุ๋ยบ่ได้ครับ
ครับ
เขาก็ต้องรอรอให้ฝนตกสักพักหนึงฝนตกใส่แล้วก็ให้ฝนทิมทิมช่วงจักหน่อยนึงเพื่อที่สิให้รถนะครับเข้าไปกบได้ถ้าถ้าช่วงที่ฝนตกแล้วเขาใส่มันก็จะกบบ่ได้มันก็จะเละนะครับ
ครับ อ๋อ
พอดีให้ฝนตกให้ดินชุ่มหน่อยนึง
ครับ
แล้วก็หว่านหว่านแล้วก็กบอย่างที่บ่าวเอกถ่ายทอดนะครับกบแล้วก็ให้ฝนมาตกใส่มันก็สิอยู่ในหัน
ครับ ครับ
ปุ๋ยก็สิไปรอเลี้ยงนะครับแล้วก็
อืม
ไปเฮ็ดบ้านในฝันของน้องอีฟไปเฮ็ดไฟ
ครับ
นะครับในระบบไฟก็
ครับ
รู้สึกว่าก็ได้ประสบการณ์จากวันนี้ครับอา
อื
ได้หลายอย่าง
ม
ไปกับเสียทรัพย์เรียบร้อยแล้วล่ะบ่ได้ลีลาอย่างนี้แหละครับ
ครับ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 
ทั้งทาสีทั้งไฟ
โอ
ไม่ต้องพูดเยอะจัดการอย่างเดียวเลย
้ ได้เบิ่งอยู่ได้เบิ่งอยู่ความเคลื่อนไหวได้เบิ่งอยู่
แม่นบ่ครับ ภายในเดือนเดียวครับ
ครับเก่งอยู่
ครับ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะบ่เอ๋เนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
เพราะว่าได้ มาซอยบริพลคำตะกร้าเฮ็ดเฮือนสร้างบ้าน
ครับ
และมีประสบการณ์แล้วก็ไปซอย สุทธิรักษ์นะครับ <laughs> สุทธิรักษ์สร้างบ้านต่อไฟ
ครับ
ทาสีเรียบร้อยนะครับเสร็จเป็นเรียบร้อยแล้วนะครับจึงได้มาหา
ครับ
บริพลคำตะกร้าเพื่อมาซอยอีกแห่งหนึ่งนะ
ครับ
เอาไปมีอย่างอื่นก็ว่ากันไป
เอานี่แหละครับ โครงสร้างของเขานะครับกกระจุดกระจายอยู่ครับช่วงที่น้องซ้ายหายไปนะครับน้องซ้ายกลับบ้านไปทำภารกิจนะครับไอ้ก็ขอเฮ็ดก็ก็แก๊กๆน้ำหัวน้ำสวนแต่ว่าสิ่งที่แปลกตานะครับแปลนเออเติร์ดไหมครับแม่นว่าบริเวณบ้านนี่แปลนรู้สึกว่าแปลนมากนะครับนั่นก็คือ
ครับ แฟนแฟนครับแฟน ครับ สะอาดขึ้นเนาะ
เป็น Big Cleaning Day นะครับว่า
ครับ
บ่าวเอกก็เอาเป็ดมาน้ำสองตัวนะครับมาเป็นหมู่เจ้าฟงวินนะครับเอาเป็ดมาให้มันครบวงจรระบบในโครงหน้าครับอ่า
ครับ
ครับ
อ๋อ
เฮ็ดอย่างบุนี่
สวัสดีครับ
<laughs> นะครับลองให้ฟังหนะครับ
หากเขาเป็นห่วง
<laughs>
อย่าลืมหาทางส่งข่าว แม้นเพียงมีเศษความเหงา
อารมณ์ดีเห็นปะเมื่อวานนี่เหงามันปะ
เนาะ
อยู่ผู้เดียวเหงามันปะ
น้องชายมากครับ
แม่นว่า
น้อย
อยู่ผู้เดียวเหงามันปะ
เอาละ
ตอนนี้เฮ็ดโต๊ะครับ
ต่อต่อ
โต๊ะจากจังได้
เอาลูกหมู
จากรูปแบบได้พี่น้อง พี่น้องก็จังถารุ่นเบิ่งเนี่ยเพิ่นไอเดียเกิดขึ้นอีกแล้วซั่นครับว่า เดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ความสวยงามของโต๊ะนำกัน นะครับเพิ่นว่าเพิ่นว่ามีไอเดียอยู่ในหัวแล้วว่าซั่นคิดไว้แล้วซั่นอ่ะ
แม่น
ผมก็มองภาพนำบ่ทันออกคือกันครับ
ครับ
อ่าถ้าเบิ่งไอเดียเลย
ครับ
ครับ
พงเพลงพี่น้องเพลงผู้ใด
เพลงเพิ่นใดครับ
จานผู้ศรีวิไล
โอ้บ่
ผู้ศรีวิไลพี่น้องไปสามารถไปติดตามเราชมได้ครับ
ครับ
ผู้ศรีวิไลพี่น้องของใจอยู่หรอก
ครับ
ศิลปิน โอ้แนวหนา
แนวหน้าของเมืองไทยในยุคนั้นนะครับ ยุคแผ่นนะครับ
โอ้ย เรื่องนี้ผลงานใหม่เพิ่น
นะ เอาผลงานผลงานใหม่อย่างเอา
รับประกัน
ผลงานใหม่ลองวางได้เอา
เจ้าอายให้บ่ที่เป็นฟังได้
เอาลองให้ฟังแหน่
โอ้ย
<laughs> ติดติดกับซีท่านบ่
โอ้ได้ครับ
เอาพี่น้องจังหาติดตามเบิ่งเด้อ
ฟังเดี๋ยวมันสิลองมวนๆคือเพิ่นว่าหยังเนาะ
ครับเอา ครับ
สิหลังน้อยแล้วบัดนี้หมูสิทำงานละ
น้องปิ่นมาชิมอันนี้ดิ
หลังจากที่กำลังเฮ็ดเวียกเมื่อยๆครับ
น้ำปลาน่ะ
กับบอนิพนธ์เฮ็ดโต๊ะกับบ่แล้วครับ
ไปกินมั้ย
พอดีคุณลุงพุ่มกลับมา สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ มาเซอร์ไพรส์บ่าวเอ <laughs> มาเซอร์ไพรส์ครับ มาเซอร์ไพรส์ ก็เลยได้น้ำมานี่มา ป้าบอกว่า มันคือน้ำอะไรครับป้า
มีประโยชน์ มะม่วงหาวมะนาวโห
คุณป้าสวัสดีครับ
หาวมะนาวโห
อืม
สวัสดีครับ
มะม่วงหาวมะนาวโหนะคะ หากินยากเป็นสรรพคุณ เยอะมาไหนมันบำรุงหัวใจเพราะมันสีแดง
มาครับ
เดี๋ยวเรากิน
เออ
เอชิมกัน
ที่ต้นไม้แล้วลงไป
จ้ะ อ่ะชิมชิมชิมมาแบ่งกันชิม
โอ้น้ำกระเจี๊ยบตัวเนี่ย
มะม่วงหาว
เอาบ่
มันจะคล้ายๆกับเจี๊ยบแต่ว่า
บ่ครับ เป็นไงครับพี่นาง
ยังไม่ได้กิน
เดี๋ยวชิมกัน
บ่
เหลือสองขวดในตู้เย็น
เอาแซ่บ
แซ่บบ่
อืมอืม
น่า
แซ่บ
ให้ให้กระซุ่มกระซวยไหม
เอง
มันมีประโยชน์นี่ป้า
บ้าครับ
คั้นแล้วไปกรองแล้วไปต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เตยหอมนิดหน่อย
ทำเอง ทำตั้งแต่
แล้วหมากมันเป็นยังไงครับป้า
ก็ใส่เกลือ
มากกลมๆน้อยๆแดง
กลมๆน้อยๆเป็นพงพุ่มนะหนามเยอะๆแต่ว่ามันลักษณะเม็ดมันคือ
แดงๆ
คือองุ่นเนาะ
ไปดูในไปดูใน เอ เค
ๆไปไป
บ่
Channel
เบื้องต้นนั่นเด้อ
เออเห็นบอกนี่บอก
มันหมากกระเจี๊ยบ
ไอ้
ไม่อยากรู้ไปดูในเอ
ข้างแห้งน้ำ
เค Channel
บ้า อ่าเดี๋ยวสิไปศึกษาครับ
เอาน้องปิดเป็นลูกหรือยัง จักสีแล้ว
โอ้มันมันสดชื่นไหม
มันมีประโยชน์เลย
มันมันกระซุ่มกระซวยดีไหมครับ
เขาเรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระ
โอ้เข้าท่าครับ อืม
ใช่อยู่ตู้เย็นนะสองสองขวดเล็ก
แซ่บเนาะพอพอได้แก้จะได้
อืม
เออ
เมื่อยๆ
มันมีประโยชน์นะ
นั่น
เมาป่ะ
อร่อยไหม อีกได้ตู้เย็น
บรรยากาศครับ
เอาไม่ชิม
อืม
โอ้ช่องช่องอะไรนะช่องแม่ปิ่นน้องเดียเนี่ย
สดชื่นเดี๋ยวนี้แม่ปิ่นกับน้องทีเอล
เลยใน เอฟ ซี
กำลังฮอตเลยนะครับโลดแล่นในวงการนะครับ
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้
เดี๋ยว
เอา
น้องปิ่นกับน้องที
อันนี้ขวด
เอาเอาสิเอาสิ
เอล
พี่น้องที่ติดตามบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์นี่สามแสนกว่าท่านนะครับ ทั้งสองช่องนะครับ พี่น้องก็อาจจะยังบ่รู้เนาะพี่นางยังบ่รู้ว่าพี่นางไปเฮ็ดช่องอีกต่างหากอีกช่องหนึ่งนะครับ หลังจากว่างเว้นจากช่องใหญ่แล้ว พี่นางก็มีอีกช่องหนึ่งครับพี่น้องครับ
เฮ็ดกับน้องทีเอล
แม่ปิ่นน้องทีเอลนี่อย่างที่บ่าวเอกขึ้นให้ด้านล่างนี่พี่น้อง
ก็เป็นกำลังใจให้น้องปิ่นกับน้องทีเอลเนี่ยเด้อซองแม่ปิ่นน้องทีเอล
เข้าไป ครับ ครับเอาพี่น้องพิมพ์ไปเบิ่งเด้อแม่ปิ่นน้องทีเอล
เอาอีกอันนึง
เพิ่นสิคอมเมนต์อยู่นี่แหละ
บอก เอเค Channel น้ำแน่
นะครับ ครับอ่ะวันนี้ของคุณลุงครับพี่น้องกะเข้าไปติดตามของคุณลุงด้วยนะครับ ช่อง เอ เค Channel นำเสนอ
Channel นำเสนอครับผม
เป็นข้อมูลดีๆนะครับข่าวสารบ้านเมืองต่างๆแล้วก็วิถีชีวิตแบบเรียบง่าย
ครับผม
นะครับเอาเดี๋ยวบ่าวเอกขึ้นให้ด้านล่างครับนี่นี่ยังพี่น้องเห็นไหมครับนี่นี่แหละเข้าไปกดติดตามให้เด้อนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
โคตรแซ่บ
แต่มันมา
โอ้แซ่บไหมครับแซ่บบรรยากาศอบอุ่นแซ่บ มื้อนี้เฮา
เอออย่าเอามาให้ชิม
กำลังเฮ็ดเวียกอยู่นะครับอบอุ่นนะครับบ่าวเอกกลับมา
มันจะหมดพอดี ต้มหลายรอบ
ยังไม่ได้ไปซื้อ
ช่วงบ่าวเอกบ่อยู่มิดเนาะบ่าวเอกกลับมานี่ความคึกคืนกลับมานำเลนว่ะเอออบอุ่นดีดีไป
มือหลับไก่ปลาโอ้ยกินหอดมาเยอะเด้อ
อร่อยปะลูก น่าปะล่ะนี่ก็กินโค้กในป่าบ้านอ่ะ
นะครับ อบอุ่นอบอุ่นครับอบอุ่น
เฮียวเฮียวเบาลูก
มันมีลูกลูกหม่อนต้นหม่อนนะที่นี่หนูชอบ
ยังก็ไปกินอย่างอื่นเนาะ
ปัจจุพันธ์มันเป็นยังไงครับคุณป้าครับ
กินลูก ส้มๆเนี่ย
จ้า
ลุงมาฝากสองต้นไปปลูกนะ
อันนี้คือปัจจุพันธ์ของมันนะครับ
มันจะได้มีลูก
ไม่อันนี้
ทำเองใช่ไหมครับ
ทำเองซื้อขวดมาเอง
ประดิษฐ์ประดอยเองครับ
เพื่อจะทำขายก็ทำได้อันนี้ซื้อขวดมาเอง
โอ้ค่ะค่ะคือนัง
ทำแล้วก็ไปแจกเขา
มันรู้สึกว่ากระซุ่มกระซวยขึ้นไหมครับแบบ
อ่า
ใช่ไหม
บอเฮ็ดเวียกไม่เมื่อยนี่มากิน
อืม นี่สินะ
แม่
แมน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 
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
ยังอีกมาอีกแล้วเหรอ
โอ้
วันนี้
สุดท้ายแล้วนะคะ
โอ้ขอบคุณครับ
วันนี้วันซิม
นี่หมดแล้ว ถ้ามีอีก
น้ำผัก
อันนี้
สมุนไพรปั่น
มามามาชนแก้วกันหน่อยพี่บ่าว
อันนี้ของเขาขวดกระเจ้าไปขอมา
No sugar ไม่มีน้ำตาลนะครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่ของเรา
มามาชนแก้วกันหน่อย
เราเอามาจากขวด เราผลิตภัณฑ์นั้นของเรา
<laughs>
ไอ้
ปัจจุ
แต่ว่าของเขา
เดี๋ยว
ปัจจุพันคนอื่น
นะ
อ๋อ
แต่เรามีแค่น้ำ
ของเขาอันนี้ของเขา
ที่อ่านนี่ไม่ใช่
เออ
อ๋อโอเค
ไปขอขวดเขามา
โอเคเข้าใจแล้วครับ อันนี้คือ อันนี้ก็เป็นสมุนไพรกันครับนี่เป็นน้ำ
มะม่วงค่ะ
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโหครับพี่น้องครับ
เอา
มาชนแก้วกันหน่อยเรา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห
เออ
ขอบคุณคุณนายกับท่านผู้กำกับเป็นอย่างสูงครับมื้อนี้
แมน
โอ้ยมื้อนี้พวกน้องหน้าเอาบุญครับพี่น้องครับ
อันนี้บอกเออพอแล้วครับพี่เบาพี่เบาบอกเลยว่ามันไม่มีแอลกอฮอล์นะครับมันเป็นน้ำกินกินเยอะได้ไหมครับป้า
กินเยอะก็ได้เราต้องจะง่วงเพราะว่ามันหาว
หมด ชนแก้วหน่อยครับ
กินเยอะมันจะเปลือง
ครับ
<laughs> เอาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ชนแก้วหน่อยครับสวัสดีครับโอ้
พระเอกไงเข้ามาแล้ว
มาแต่ซิเลอร์
โอ้ยมาแต่ขั้นตะกา
ผู้ไทยดำ
ให้ดำแอดเวนเจอร์
ผู้ไทยดำ ซื้อมาเช้านี่ว่าให้ซัก
อืม ควันนี่แซ่บ
โอ้เยี่ยมยอด
ให้พี่แขกหน่อย
ของโคกน้องนาเรา
โอ้บ่เห็นโดนเลย
โอ้ได้ข่าวว่าไปดูสะพานไทยลาวมา
สะพานไทยลาวไม่มีอะไรทำ
โอ้
มีอย่างเอ็ดก็ไปเบิ่งสะพานไทยลาว
นั่นล่ะ หาข้อมูลให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งครับพี่แขก
ไปเบิ่งผมเด้อครับ
ไปเบิ่งแล้ว
กินก็ได้
ผู้ไทยดำ
โอ้นี่เอาเงาะมา
วันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามีแต่ผู้ไทยดำมานะครับ มีใครบ้างครับมา มีใครบ้างครับมา
อร่อยมากครับอันนี้น่าจะเป็นของผู้ขับแน่เลย
อันนี้คือบาริพลเริ่มก่อน
มีใครบ้างครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริให้วันนี้
โอ้บ่าวภูมิครับแม่ผมออนทัวร์
ปีไก่ทาบะเดกกับน้องปิ่น
ครับโอ้วันนี้อบอุ่นครับพี่น้องครับพูดนะครับ
กลับมาเห็นกันวันนี้
พูดอะเอา
คุยกันวันนี้
บ้านนี้
ชีวิตของ ผมลิขิตแล้วนะเดี๋ยวมาบอกกันมาอยู่
จะได้มาอยู่นำกันวันนี้
มันสิได้กิน
ขบแปลกมาจนหอด
ฝีมือแม่คงออนทัวร์ครับอบอุ่นครับวันนี้ครับมาหลายท่านนะครับ มากินข้าวกินปลากินแรงกินง่ายน้ำกันนะครับ
เอลก็คือลาวเดี๋ยวเนาะ มี story มีทีมากครับ
หลังจากที่เห็นบรรยากาศอบอุ่นนะครับ บ่าวเอกก็มาเบิงวิวัฒนาการเป็ดนะครับ ที่คุณตาของบ่าวเอกฝากมาตั้งแต่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาไว้ให้ ไอ้บ่าวเลี้ยงแล้วก็คือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งในคนออกนะครับ เอาเอา ลอยน้ำเป็นบ่ลูก ลงน้ำเด้อ ลอยน้ำให้เบิ่งหน่อยเด้อ ไปไปไป ไป ลงน้ำให้ดูหน่อย <laughs> เป็นแล้ว สัญชาตญาณเป็ดไม่ได้ย่านน้ำหรอกครับอา ไม่กลัวน้ำเลย เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วในชีวิตมันคือน้ำครับ นี่ครับอยู่กับคุณอายัน เหมือนเดิม กาทั้งเป็ดทั้งห่านนะครับขอบคุณ เจ้าฟงวินพร้อมนะครับ เจ้าฟงวินพูนเป็นบ้าวแล้ว หลังจากที่ไปชมเป็ดมาเอาไปให้เป็ดหรือไว้ให้คนครับป้า
คนค่ะ
<laughs> พาพี่น้องไปเบิ่งเป็ดมันเป็นป่าปาดแก้วมันก่อนให้เป็ดบ่สนามมื่อนี้สิได้กิน กับเขาว ฝีมือ
เตรียมผลไม้
คุณป้าด้วยของหวานด้วยนะครับสำหรับ signature วันนี้นะครับ พี่นางก็ยัง พี่นางเฮ็ดให้กินอีกแล้วครับ คือเก่าคือเดิมก็คือ ปิ้งไก่ทาปลาแดกเหมือนเดิมนะครับ เมนูเดิมของเขา
ประจำ
เมนูประจำ กัน
เดี๋ยวมาเบิ่งตอนนี้ปิ้งแล้ววันนี้เนาะ
หอมใช่ปะหอมป่ะครับพี่น้องครับ ต้องบอกเลยว่าพี่น้องหลายคนเพิ่งก็บอกว่า ให้จดทะเบียนลิขสิทธิ์ไว้เลยเห็นป่ะครับ ให้เราเป็น signature ของเราเป็นผลิตภัณฑ์แล้วก็แบรนด์ของเราเลยนะครับ อันนี้คือแบรนด์ของ พี่นางเบาเอนะครับ สูตรสาวเมยสปปลาว ปิ้งไก่ทาปลาแดกบริคำไซเมืองปากกระดิ่งครับ บ่บ่แม่นว่าสิสิเฮ็ดปิ้งไก่ได้แล้วเฮ็ดหมักไก่ได้แล้วก็บ่แม่นว่าอันนั้นเด้ครับสิได้เลยเด้เราต้องมีระบบไฟด้วยแม่นบ่ครับ การเฮ็ดไฟเราต้องเฮ็ดให้มันถูกสูตรอีกต่างหากอีกต่างหากพร้อม วันนี้คุณลุงมาก็จะได้กินปิ้งไก่ทาปลาแดกอีกครั้งหนึ่งครับ
เมนูปิ้งไก่
เมนูต้อนรับ
ไปเฮ็ดเองแซ่บบ่เนาะไปเฮ็ดกินเองมื้อนั้น
อีกแล้ว โอ้ยแซ่บแซ่บตัว
แซ่บนะ
แซ่บแซ่บ
จ้า
เออขาดแต่รสดี
การรสดี
คุณลุงไปทำกินเองป้าบอกว่ายังไงครับแซ่บไหมครับ คุณลุงไปทำให้กินแซ่บแซ่บแซ่บ
คุมไฟไม่ดี
<laughs> ครับ <laughs> มันเลยดำ
ไก่ทาปลาแดกสูตรน้องปิ้นอีกแล้วโคกน้องหน้าน้องต้องย่างไฟอ่อนๆเนาะ
<laughs>
ย่างไฟอ่อนๆ
ไฟกลางๆนะลุงไปเฮ็ดกินมันนั่น
ต้องเอาเตาสูงๆเด้อ
รสรสชาติได้อยู่แต่ว่าสีผิวนี่อาจจะดำจักหน่อย
แม่นปะ แม่นปะครับ
เออ
คุณลุงไปเห็นนะครับ
แมนแมนแต่ว่ารสชาติได้เลย
รสชาติได้ แต่ว่าสีผิวอาจจะดำจักหน่อย
แมนแมนแมน
ขึ้นอยู่กับการควบคุมไฟ
ไฟไฟไฟแมนแมน
แม่นบ่ครับ
เมื่อนั้นไฟมันเตาจริงสินะมันมันควบคุมไม่ได้ต้องสูงสูงจักหน่อย
ต้องสูงๆ
หอมห่อยๆอ่ะนะครับ หลังจากที่พี่นางเบาเอเอาไก่ลงเตาครับพี่น้องครับกะ
เอาเลยว่าครับพี่
โอ้หอมห่อยๆครับมาเลยครับรอบรัดขั้นตอนเลย
เอาเลยว่า
เออเออ
เอาเลยเนาะ
ได้ปะ
มื้อนี้ครับ มีผู้บ่าวทางนครพนมนะครับมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนอาชีพตัว
ครับผม
แต่เก่าเพิ่นไปยกสะดุ้งครับบ่าวสาราดิโอนะครับ พี่น้องกะ
มื้อนี้ขึ้นโคกครับมากินไก่ทาปลาแดกครับของไอ้สาวปินเพิ่นครับเป็นโคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับ
ครับ ครับ โอ้วาสนาปากเบาเอเนาะมื้อนี้เนาะสิได้ชิมฝีมือผู้บ่าวทางนครพนมครับ
แซ่บได้ โอ้ย
พี่น้องก็เข้าไปติดตามให้กำลังใจนะครับ ผู้บ่าวไปยังได้ซ่องซ่องไปยังได้ครับฝากพี่ฝากน้องนะ
ครับผม ช่องสาระดีโอครับยิ้มตรงโตเลยครับสอเสือสระอารอเรือสระอะเอ้ยดอเด็กสระอีสระโอออ่างครับ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าภาษาอังกฤษ S A R A D O ครับผม
ครับสาราดิโอเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมสาระดีโอตึกสะดุ้งครับหากินบ้านๆเฮานี่นะครับก็บางบ่มีเวียกกับไปเล่นกับบ่าวภูมิใจย่างปลาอยู่ริมโขงหมดนะครับตึกสะดุ้งเอาปลาขึ้นมาย่างมันม่วนกันไปเรื่อยๆครับ
ครับ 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 พี่น้องเขาก็ลองปรับเปลี่ยนเบิ่งบรรยากาศนะครับ เพื่อที่สิไปแลกเปลี่ยนเบิ่งประสบการณ์หาประสบการณ์ทั้งสองสาราดิโอเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอยู่บ่ข้างในเฮา จังหวะเนาะ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ
นะครับ หันมาฝากกำทั้งพี่นะครับเอ๋อผู้เบา
นำไป
อยู่จังใดอยู่ช่องใดเป็นจังใดครับ
มา เต้ทิพย์ครับ
เต้ทิพย์เนาะ
เออ
เอาฝากพี่ฝากน้องเข้าไปเป็นกำลังใจ
บ่าวเตี้ยทิพย์นี่ไปกับผมทุกทิศว่าจะเป็นลาวเหนือลาวใต้หรือว่าจะเป็นภาคเหนือ
ครับ
ไปติดใจสาวซ้ำเหนือบุอยากมากครับ
<laughs>
สาวซ้ำเหนือขายเฟือระหว่างทางนี้งามแฮงสาวเหนือสมชื่อเมืองเขาได้เมืองนาวสาวงามแม่สาวซ้ำเหนือ
ครับ เบาอีกคือกันละ <laughs> ไปแล้วย้ำเด็กก็ไปอยากกลับบ้านย้ำนั้น
ครับฝากติดตามด้วยครับนี่เต้ทิพย์
<laughs> ครับเต้ทิพย์ครับ
เต้ทิพย์ครับ เต้ทิพย์
ครับโอ้ฝากติดตามให้เป็นน้องใจให้กันนะครับเนาะอ่ะหันมาฝากกำทั้งนี้นะครับ
ขอบคุณครับ
<laughs> พี่นางบ่าวเอกคือเก่า ฝากแล้วฝากแล้ว
มันก็มีปิ้งไก่ทาปลาแดกเนาะ ปัน
เอา
เอากินด้วยนี่
หอมแล้วปานเอากิน
แม่นปิ้งไก่ทาปลาแดกปันเอากิน
เอา เอาสุดท้ายนี่ให้พี่นางปิดคลิปให้เลยแล้วก็พี่นางฝากช่องทางเจ้าของอีกครั้งหนึ่งเลย
ก็ ใครอยากเห็นสูตรปิ้งไก่ทาปลาแดกก็ไปเบิ่งที่ช่องแม่ปิ่นน้องทีเอลเด้อ
ครับแม่ปิ่นน้องที่แอลพี่น้องเฮาก็ยังบ่ทันได้รู้เนาะตอนนี้คือเพิ่นไปเฮ็ด
แม่น
ช่องของเพิ่นนะครับอ่ะไปติดตามให้กำลังใจแม่ปิ่นกับน้องที่แอลนะครับอ่ะฝากพี่ฝากน้องสุปุทุกคนครับคลิปนี้เอาบรรยากาศอบอุ่นให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งน้ำกันนะครับ ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกท่านในการรับชมคลิปครับสวัสดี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 ครับทุกท่านครับสวัสดีครับ